Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it.
สวัสดียามเช้าค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็ได้รับผ้าใหม่มาจำนวน 10 ชิ้น เป็นงานใหม่งานสามตะกอขนาดของผ้านั้น1คูณ2เมตรนะคะ เป็นงานที่สวยงามมากๆค่ะ อาบน้ำยาพร้อมส่งนะคะสำหรับชิ้นแรกนั้น ก็เป็นลายที่สวยงามนะคะ ท้องผ้านั้นจะออกสีน้ำตาล มีเชิงบนเชิงล่างนะคะ ขนาดมาตรฐานนะคะสำหรับชิ้นที่2นั้นก็จะเป็นสีหวาน มีเชิงล่างที่งดงาม สีนั้นก็จะออกเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ ชิ้นที่ 3 ค่ะ ชิ้นที่ 3 นั้นก็จะมี เชิงบนเชิงล่าง ท้องผ้าก็จะมีลวดลายเต็มผืนเรียกว่าลายนางฟ้านะคะ แล้วมาดูชิ้นที่ 4 ค่ะ ชิ้นที่ 4 นั้นท้องผ้าเป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีลายเต็มผืนงดงามมากค่ะ เป็นเชิงกระต่ายนะคะ แล้วก็มีเชิงบนเชิงล่างคู่นะคะ มาดูในชิ้นที่ 5 ชิ้นที่ 5 นั้นก็จะเป็นลายนางสนม ท้องผ้านั้นก็จะเป็นลายใบไม้ลายโบราณ มีเชิงบนล่างคู่งดงามมากๆ ที่เห็นเป็นรอยตรงกลางก็คือรอยพับนะคะ ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับผ้านะคะ ชิ้นที่ 6 สวยงามมากๆ มีเชิงบนล่างคู่นะคะ ท้องผ้านั้นเป็นลายที่คมชัดมาก สีสันนั้นสดใสนะคะ มาดูชิ้นที่ 7 ชิ้นที่ 7 ก็จะเป็นสีคราม ผ้าครามเคมีนะคะ มีเชิงบนล่างคู่ ท้องผ้านั้นก็จะมีลวดลายที่คมชัดสวยงามนะคะ ชิ้นที่ 8 ก็จะเป็นลายผ้าครามเช่นกันนะคะ ครามเคมี ราคาเท่ากันหมดทุกชิ้นงานนะคะ วันนี้สายก็บรรยายตามเนื้องานนะคะ ชิ้นที่ 9 ก็เป็นครามเคมี ลายคมชัดมากๆค่ะ มีเชิงบนล่างเช่นกันนะคะ ชิ้นนี้สวยงามมากๆค่ะ ชิ้นที่ 10 ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นผ้าครามเคมี มีลายที่คมชัด งานมาตรฐานทุกชิ้นงานอาบน้ำยา พร้อมส่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ
Over, come on over. I wanna.